สวัสดีครับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านครับเราจะพาทุกท่านไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับเริ่มต้นที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสองคู่ก่อนเลยครับลิวครับเปิดบ้านแพ้กับเชลซีไปหนึ่งประตูต่อสองและยูเวนตุสครับเปิดบ้านแพ้กับบียาร์เรอัลไปศูนย์ประตูต่อสามมาที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสองคู่เมื่อวานนี้ครับไบรตันครับเปิดบ้านแพ้กับสเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อสองและอาร์เซนอลครับแพ้กับลิเวอร์พูลไปศูนย์ประตูต่อสองเช่นกันครับบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนหนึ่งคู่ครับไมนซ์เปิดบ้านแพ้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งมาที่ออสเตรียครับหนึ่งคู่ฮะวอลส์แบเกอร์ครับเปิดบ้านเสมอกับเรดบูลซาบวกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและปิดท้ายด้วยศึกโคปาลิเบอร์ตาดอเรสสองคู่เมื่อคืนนี้ครับเอสซูเดนเตสครับเอาชนะเอเวอร์ตันซีดีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และโอลิมเปียอาซันซิอองครับเอาชนะฟูมิเนนเซ่ไปสองประตูต่อศูนย์และนี่คือทั้งหมดของการสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปเราด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องเราทุกวันเลยครับ
ประตูต่อสองและยูเวนตุส ที่ออส